อาครับเอาคเฮยเออวันท yani ี่สิได ja ้เวันที่สิกันยายนสองพมาเล่นหินกันครับเออเฮ้ยเฮ้ยเฮอนี่นี่นี่ย่ยอดนี่มึนี่เฮ้ยชุดอ่าเฮ้ยชุดฮ้ทำไมก้อแล้วมันมองไม่ได้ไอ้นี่นี่ You bông phải đâu, à thôi này, này này, đi, oo u, u bừng, hai à, à. đi, đi, đi đi ừ hít, mau tê tê tí tí à bay này bay này bày này โอ้ฮิตจุบโอ้ทุกแม่แม่ฮะฮะเทียมแม,แม่ทำไมยบไปหากล้องอยู่ได้เลยเล่นนี่แม่เออโอ้ปึ้มบึ้มดูจะเข้ามาหากล้องทำไมเนี่ย เอออยู่ตรงนี้นี่เอ้ยอย่่พึ่งไปนี่หนึ่งบาทสองบาทเอาเอาเอาพอรู้ว่าคนอื่นถ่ายไม่มองใหญ่เลยใช่ไหมเฮ้ยกู Cúc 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 ha ha cúc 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 cú cúc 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 cúc

vậy dân đó alo hiện nay ngày đẹp á cúc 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 bao giờ đó giờ đó เดี๋ยวนี้ด้านนี้นี่นี่อ๋อเหรออ่ปึง้งปึ้งปึ้งอ่าโอ้โหเฮ้ยปึ้ง

<laughs> nhanh, nhanh, nhanh Nhanh, ngang lo đây hê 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 hê

สิบสองกันยายูสองพันยีสิเส็ดปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่โควิดยังระบาดหนะักไปในเมืองไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโควิดสิบเก้าเฮ้ย COVID จบคลิปแต่เพียงคนนี้แล้วกันจบที่การนาเด